รอบนี้เราได้ไม้ผุไม้โพรงนะครับผมสภาพผุยับเยินนะครับผมผุพังอย่างที่เห็นเลยนะครับผมสังเกตเห็นว่ามีร่องรอยของการผ่าเพื่อดูเนื้อไม้หรือจะเอาเนื้อไม้ที่ ว่านั้นไปใช้ได้ไหมปรากฏว่ามันเอาไปใช้ไม่ได้หรือไม่มีเนื้อไม้หนาพอที่จะเอาไปใช้ได้นะครับผมเราก็เลย ทำการเอามารีโนเวทต่อนั่นเองนะครับไม้นี้มีอายุโดยประมาณหนึ่งร้อยห้าปีนะครับเราได้ส่วนที่ไม่ได้ใหญ่ที่สุดของต้นนี้มาหลังจากนั้นผมก็เริ่มทำการปัดไม้โดยการอ่านลายไม้ก่อนนะครับผมแล้วก็ปัดไปตามลายแล้วก็ปัดไม้นั้นต้องอ่านลายให้ดีๆนะครับผมว่าอย่าสวนลายมันนะครับผมไม่งั้น ร่องรอยธรรมชาติหรือเรื่องราวผ่านกาลเวลาของมันจะพังไปเลยทีเดียวนะครับผมหรือว่าจะหายไปเลยนะครับผมเรื่องราวของมันจะหรือความเป็นธรรมชาติของมันจะหายไปทันทีเลยนะครับผมหรือลายของมันก็พังไปเลยเพราะฉะนั้นต้องอ่านลายและต้องใช้น้ำหนักมือให้ดีและเหมาะสมไม่สามารถที่จะกดหนักได้ตลอดอย่างเดียวนะครับผมโดยการปัดหรือการอ่านลายไม้นะครับผมเราจะไม่ได้ทำให้เรื่องราวของมันเสียไปแต่เราจะทำให้เรื่องราวของมันนั้นชัดเจนขึ้นและมองเห็นร่องรอยการเดินทางผ่านกาลเวลาหรือธรรมชาติของมันนั้นให้ดูสะอาดและชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับโดยการใช้แปรงลวดนั้นเราก็ต้องเลือกหาแปรงลวดที่ไม่ขมมากเกินไปด้วยนั่นเองนะครับหลังจากการปัดลายนะครับผมหรือการปัดให้มันสะอาดหรือลวดลายของมันแล้วเราก็จะได้ ร่องลายอย่างที่มันเห็นเพราะฉะนั้นเรื่องร่องลายของมันเนี่ยที่เราเห็นนั้นเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราจะได้ลายอะไรมานั่นเองนะครับผมนี่เป็นลายที่เรา สุ่มได้ลวดร่องลายไม้มานั่นเองนะครับผมนอกจากนั้นยังมีเรื่องของการเซาะร่องด้วยนะครับผมเพื่อเอาส่วนที่ผุของมันนั้นออกให้หมดและเหลือแต่ส่วนที่แข็งของมันนั่นเองนะครับและนี่ก็คือ ร่องลายไม้ที่เราสุ่มได้มานั่นเองนะครับเมื่อลวดร่องลายไม้ที่เราได้มาให้อารมณ์เหมือนหินหรือถ้ำหินที่โดนน้ำกัดเซาะนะครับผมผมจึงทำการ เก็บเศษไม้ที่เป็นสภาพเหมือนหินย้อยนะครับผมมาปัดทำความสะอาดนะครับผมให้ อารมณ์เหมือนหินย้อยนะครับผมก็เลยเอามาต่อ layout ไม้เข้าไปเพื่อให้มันได้อารมณ์เหมือนถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยออกมานั่นเองนะครับในการ create งานหรือการรังสรรค์งานให้มันเหมือนหินงอกหินย้อยขึ้นมาเนี่ยในการหาไม้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับผมหาไม้ที่มันมีอารมณ์ที่เหมือนหินย้อยแล้วก็มาปัดออกพอปัดเสร็จแล้วก็ต้องเอาไม้แต่ละอันนั้นมาเทียบดูว่ามันเข้ากับแต่ละจุดไหมนะครับและการต่อ layout ไม้ในแต่ละชิ้นเพื่อให้มันดูเป็นธรรมชาติเราจะต้องวัดและต้องบากมุมให้มันเข้าไปใน มุมที่เหมาะสมกับไม้หรือว่าพอดีกับไม้พอดีนั่นเองนะครับถึงจะทำให้ งานนี้มันดูเป็นธรรมชาติแล้วก็แน่นหนาแล้วก็แข็งแรงมากๆด้วยนั่นเองนะครับเมื่อถ้ำมันมีอารมณ์ให้เหมือนกับน้ำกัดเซาะ หรือน้ำที่มันกัดเซาะหินเป็นร่องนะครับผมมันมีแอ่งเพราะฉะนั้นผมจึงทำการ หาปริมาณน้ำที่มันจะขังอยู่ในปริมาณไหนนะครับผมเป็นแหล่งน้ำหรือเป็นแอ่งน้ำที่ขังอยู่ในถ้ำหินนั่นเองนะครับผมจึงเอาน้ำมาเทนะครับผมเพื่อหาว่าถ้าเราเท อีพ็อกซี่เรซินลงไปเนี่ยมันจะขังอยู่ประมาณไหนเพราะฉะนั้นผมจะเคลือบเรซินบางๆก่อนที่จะเทจริงๆนะครับผมเพื่อไม่ให้มันเกิดฟองนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นผมก็มาทำการปัดไม้ด้านนอกหรือการอ่านลายไม้ด้านนอกในการปัดนะครับผมแล้วก็ต้องใช้น้ำหนักมือและอ่านลายไม้ให้ดีๆนะครับผมนะเราจะปัดเอาในส่วนที่มันผุออกนะครับผมเพื่อให้มันเห็นลวดล่องลายที่มันดูเอ่อเป็นธรรมชาติและแข็งแรงมากที่สุดนะครับผมในการปัดไม้ในแต่ละครั้งนะผมแนะนำเลยว่าไม่ควรกดหนักนะครับผมควรอ่านลายไม้ให้ดีและไม่ควรปัดสวนลายเมื่อลายไปทางไหนเราควรปัดไปตามลายมันทางนั้นนะครับผมและต้องใช้น้ำหนักมือแบบนุ่มๆมือหน่อยนะครับผมห้ามปัดหนักเกินไปหรือกดหนักเกินไปจะทำให้ลวดล่องลายหรือความเป็นธรรมชาติของมันนั้นสูญหายไปหรือเสียไปเลยนั่นเองนะครับผมและลวดล่องลายของมันก็จะดูไม่เอ่อเป็นธรรมชาติและไม่ดูลึกหรือชัดเจนขึ้นมานั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นการเลือกใช้น้ำหนักมือและการ ใช้ข้อมือรวมไปถึงการหาแปรงที่ไม่คมเกินไปก็มีผลค่อนข้างมากเลยทีเดียวนั่นเองนะครับหลังจากที่ผมทาน้ำยากันปลวกกันแมลงไปถึงหนึ่งแกลลอนแล้วนะครับผมทีนี้เราก็ มาถึงเรื่องของการใช้สีนะครับผมใช้เป็นสีด้านนะครับผมเป็นสีด้านในการทา ในการทานี้ก็ไม่สามารถทาได้แบบปกติหรือทาทั่วไปเราก็ต้องทาตามลายของมันนะครับผมแล้วก็จิ้มจิ้มเพื่อให้มันเข้าไปอยู่ในร่องในลายเล็กๆนั้นเพื่อให้มันแบบเข้าซึมเข้าไปและก็เคลือบไม้ได้หมดนั่นเองนะครับผมการเลือกใช้สีด้านนั้นเพราะว่าเราต้องการให้ไม้นั้นมีความเป็นธรรมชาติมากที่สุดนั่นเองนะครับผมหรือโชว์ความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะครับหากการทาสีเงาทั้งหมดเลยหรือแลกเกอร์ทั้งหมดเลยนั้นมันก็จะดูการเป็นการแบบ แต่งเติมธรรมชาติมากเกินไปเลยทำให้มันดูไม่เป็นธรรมชาตินั่นเองนะครับการเลือกใช้สีด้านโดยที่แบบไม่ผสมสีเลยจึงทำให้ไม้มันดูเป็นธรรมชาติและมีสีที่เป็นธรรมชาติโดยสีของมันเองนั่นเองนะครับผมจึงจะทำให้ไม้นั้นดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดนั่นเองนะครับผมและมีการเคลือบไม้จากสีด้านด้วยนั่นเองครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนในการใช้สีว่าต้องการแบบไหนต้องการแบบ ให้มันเงาหรือต้องการให้มันด้านหรือต้องการผสมสีพ่นสีอะไรแบบนั้นหรือใช้แอร์บัตหรืออะไรขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนในการรังสรรค์งานเลยเช่นเดียวกันนะครับแต่ของผมนี้ต้องการความเป็นธรรมชาติมากที่สุดนั่นเองจึงเลือกใช้สีด้านแบบไม่ผสมสีนั่นเองนะครับผม ตอนที่ผมเอาไม้ผุๆพังๆมากับน้าคนหนึ่งที่เขาทำงานกับผมในการรังสรรค์งานพวกนี้อยู่นะครับผมก็เขาหาว่าพวกผมบ้าทำไมถึงเอาไม้ผุๆพังๆมาไม่เอาไม้ดีๆมาทำนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างจะได้รับเสียงตอบรับที่เขาแบบยังมองไม่เห็นว่าเราจะรังสรรค์งานออกมายังไงนั่นเองนะครับผมเขาก็ว่าเราบ้านั่นเองนะครับแต่ผมกับคุณน้าก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะครับผมไม่ได้พูดอะไรไปเลยนะครับผมก็ยังทำงานแบบนี้ต่อไปนะครับผมเพื่อให้มัน เห็นชิ้นงานหรือว่าให้ ตัวงานนั้นเป็นตัวอธิบายให้เขาได้เข้าใจเองดีกว่าเราไปพูดและถกเถียงกันจนมันเกิดประเด็นที่คนไม่เข้าใจนะครับผม
พอตัวด้านในโพรงหรือไม้โพรงนั้นให้อารมณ์เหมือนถ้ำจนพอเข้าใจแล้วทีนี้ก็มาถึงการ ทำบนพื้นนั่นเองนะครับผมโดยกั้นขอบด้วยดินน้ำมันเพราะว่า ขอบมันจะไม่เท่ากันหรือไม่เรียบเท่ากันผมจึงใช้ขอบดินน้ำมันเพราะว่าดินน้ำมันนั้นสามารถเข้าได้กับตามรูปทุกรูปโค้งเว้านั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำการเท อีพ็อกซี่นะครับผมโดยการเท อีพ็อกซี่ใสนะครับผมจะเท เพื่อให้มันแบบเคลือบหน้านะครับผมให้หน้ามันดูใสนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำการรักษาไม้ด้วยนั่นเองนะครับถนอมไม้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็จะทำให้ไม้นั้นบนพื้นหน้านั้นใส นะครับผมเหมือนกระจกนั่นเองนะครับผมผม มีน้ำหนักที่เบาค่อนข้างเบานั่นเองนะครับผม แล้วก็หลังจากเราเทเสร็จแล้วมันจะมีฟองอากาศขึ้นมานะครับผมจะใช้ไฟในการเป่าฟองอากาศให้หายไปนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นก็พอมันแข็งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ทำการแกะดินน้ำมันออกแล้วก็มามาปัดขอบนะครับผมมาปัดขอบแล้วก็แต่งด้วยนะครับผม หลังจากนั้น เราก็มาทำการตกแต่งภายในถ้ำนะครับผมโดยการผมจะใช้เอ่อ กาวนะผมในการลงพู่กันนะครับผมลงพู่กันและผมก็จะใช้เอ่อเรียกว่าอ่า อ่ามอสมอสเทียมในการลงนั่นเองนะครับผมเมื่อตัวถ้ำเรามันมีการเปิดให้แสงเข้า พอมันเปิดให้แสงเข้ามันจึงมีเอ่อมอสมีความชื้นจึงมีมอสมีแสงด้วยก็ ทำให้มอสมันเกิดการเจริญเติบโตขึ้นมานั่นเองนะครับผมในการเรียงมอสนั้นผมก็จะเรียงตามจินตนาการของผมนะครับผมตรงไหนที่ใกล้ความชื้นมากที่สุดผมจะให้มอสตรงนั้นเป็นสีเขียว นั่นนั่นเองนะผมเป็นเขียวแบบเขียวเข้มๆหน่อยนะครับ ตรงไหนที่ห่างจากความชื้นและโดนแสงมากนะครับผมจะให้อารมณ์เหมือนแบบว่าสีเขียวอ่อนนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นก็ทำการ ลงผู้กันหรือการแบบหารายละเอียดหรืออ่านรายละเอียดให้ดีนั่นเองนะครับผมเพื่อจะหาความเป็นธรรมชาติ พอเราทำงานเสร็จไปประมาณหนึ่งแล้วก็มาเช็คระบบไฟหรือติดไฟกันด้วยนะครับผม แล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมอันนี้งานก็มาได้ประมาณหนึ่งและเกือบจะเสร็จแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมต้องมาอ่านลายไม้แล้วก็มาอ่านเรื่องแบบความเป็นธรรมชาติของมอสเพิ่มนะครับผมอันนี้เราก็มาดูว่างานตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนั่นเองนะครับผมก็ทำให้เราเห็นแล้วว่า มันออกมาประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่งานเสร็จแล้วนะครับผมเรามาดูจากทางด้านนอกกันนะครับผมเปรียบเทียบจาก ตอนแรกๆที่มานะครับผมมันก็จะดูแบบผุพังนะครับผมไม่มีร่องลายอะไร คล้ายๆเหมือนผ้าคีริ้วที่ห่อปิดเอาไว้มองไม่เห็นทองข้างในนั่นเองนะครับและต้องบอกว่าลวดลายนี้เราไม่สามารถสร้างขึ้นมาเองได้หรือไม่สามารถเลียนแบบได้นั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นธรรมชาติที่เป็นคนสร้างขึ้นมาเองเราที่เป็นมนุษย์ไม่สามารถทำเลียนแบบได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเราจะได้ลายอะไรมาอันนี้เราก็สุ่มได้มานั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นงานที่มันเห็นภายนอกของมันเองนะครับผมโชว์ทั้งข้างนอกโชว์ทั้งข้างในเลยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็น เปลือกด้านนอกนั่นเองนะครับ แต่เป็นเปลือกที่มีความแข็งนะครับผมมีความค่อนข้างแบบแข็งมากเลยทีเดียวนะครับไม่ได้แบบดูแบบผุพังเหมือนอย่างที่ตาเห็นนะครับผมเพราะฉะนั้นงานนี้นะครับผมจะเป็นงานที่มีชิ้นเดียวในโลกนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็เคยเห็นงานของฝรั่งนะครับผมแต่เป็นงานแบบ อยู่ในตู้ปลานั่นเองนะครับผมเป็นงานแบบงานโชว์หรืองานต่อเรเอาไม้นะครับผมซึ่งผมมองเห็นว่ามันเป็นงานที่แบบว่าโชว์ได้อย่างเดียวนะครับผมหรือประดับบ้านได้อย่างเดียวผมก็เลยมองเห็นว่าจริงๆมันแค่โชว์ได้อย่างเดียวมันน่าจะทำอะไรได้มากกว่านั้นผมก็เลยจับงานพวกนี้มาฟิวชั่นกับงานใช้สอยเพราะฉะนั้นทั้งเป็นทั้งงานโชว์และงานใช้สอยนะครับผมและก็งานประดับบ้านด้วยนั่นเองนะครับผมนอกจากนี้แล้วงานตัวนี้นะครับผมนอกจากจะเปิดไฟโชว์หรือมีไฟโชว์ในตัวแล้วนะครับผมโชว์ทั้งกลางวันโชว์ทั้ง กลางคืนได้นะครับผม ตอนปิดไฟนะครับผมตัวน้ำตรงนี้นะครับผมสามารถเรืองแสงเป็นสีน้ำทะเลได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ตรงหินที่ย้อยๆนั้นก็จะมีที่เรืองแสงเหมือนเป็นหิ่งห้อยนั่นเองนะผมเต็มไปหมดเลยนะครับผมรวมไปถึงตรงรูในถ้ำดำๆตรงนั้นนะครับผมก็จะมีที่เรืองแสงให้อารมณ์เหมือนแบคทีเรียเรืองแสงนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนงานที่เราถ่ายนะครับผมไม่สามารถถ่ายมองเห็น งานเรืองแสงได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับใครอยากเห็นงานเรืองแสงที่หลุดไปอยู่ในโลกแฟนตาซีนะครับผมแนะนำให้มาดูของจริงจะดีกว่านะครับผมส่วนอารมณ์ตรงที่เป็นแร่ทองเหมือนถ้ำตรงนั้นนะผมให้อารมณ์เหมือนแบบ เป็นแร่ทองชิ้นใหญ่ที่โดนน้ำกัดเซาะนั่นเองนะครับตรงนั้นจึงเป็นสีทองนั่นเองนะครับ